หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการผ่อนบอลลูนนั้นคืออะไร ต่างจากการผ่อนแบบปกติยังไง และผ่อนแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ ติดตามครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับผมช่อง CARIAH by Jack กันอีกแล้วนะครับสืบเนื่องจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดเรื่องการซื้อรถหรูจะต้องทำยังไงแล้วก็พูดถึงการผ่อนรถแต่ในคลิปนั้นเนี่ยเราพูดแบบการผ่อนแบบปกติวันนี้เราจะมาต่อกันด้วยการผ่อนแบบบอลลูนครับหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการผ่อนบอลลูนนั้นคืออะไรต่างจากการผ่อนแบบปกติยังไงและผ่อนแบบไหนดีกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับติดตามครับผม ก่อนอื่นนะครับต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าการผ่อนแบบบอลลูนเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมีมานานแล้วและเริ่มต้นจากต่างประเทศครับและเขาจะใช้กันกับการผ่อนอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆอย่างเช่นบ้านที่ดินคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์หรืออะไรต่างๆนะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยเรานิยมใช้กับรถยนต์กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับรถยนต์หรูซึ่งมีมูลค่าแพงซึ่งจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์หรูเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรู้สึกจะเป็น BMW เนี่ยครับเป็นแบรนด์แรกเลยที่นำการผ่อนแบบบอลลูนเนี่ยมาใช้และทำให้ยอดขายเนี่ยถล่มทลายเนื่องจากทำให้ยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยต่ำลงมากๆถูกลงกว่าเดิมถึง 40% ทำให้คนเนี่ยซื้อรถได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เนี่ยเรามาเข้าประเด็นกันเลยก็คือผ่อนแบบบอลลูนเนี่ยจะแบ่งเงินเป็น3ก้อนครับท่านผู้ชมก้อนแรกเนี่ย1ก็คือเงินดาวครับ ก้อนที่2เนี่ยคือบอลลูนก้อนสุดท้ายและก้อนที่3เนี่ยคือยอดจัดไฟแนนซ์ครับท่านผู้ชมครับผมก็จะขอยกตัวอย่างเดิมนะครับเป็นสมมุติว่าเราจะซื้อ Mercedes-Benz A-Class A200 AMG ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2,090,000 บาทอันนี้นี่คือราคาที่มีส่วนลดแล้วนะครับเพราะว่าราคาตั้งเขาคือ 2,490,000 บาทแต่ณตอนนี้เนี่ยมีโปรโควิดลดไปเลยครับ 400,000 บาทเหลือแค่2 ล้านกับอีก 90,000 บาทถ้าใครเพิ่งมาติดตามชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งผมพูดถึงรถรุ่นนี้แต่ผ่อนแบบธรรมดาผมขอทบทวนนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเป็นเจ้า A-Class เนี่ยผ่อนแบบธรรมดานะครับเราต้องใช้เงินดาว 25% ครับคือ 522,500 บาทและถ้าผ่อนแบบปกติเนี่ยสมมุติว่าเราผ่อน5ปีนะครับดอกเบี้ย 2.5% เราจะผ่อน A-Class คันนี้
เดือนละ 29,390 บาทครับ
แต่ถ้าผ่อน6ปีสมมุติอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% เราจะผ่อน A-Class 5,689 บาทครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผ่อนแบบบอลลูนเนี่ย A-Class คันนี้เนี่ยจะเหลือผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ก็เป็นก้อนแรกก่อนเลยนะครับ ก้อนแรกก็คือเงินดาวน์เท่าเดิม 25% 522,500 บาทครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมสมมติบอลลูนก้อนสุดท้ายเลยเนี่ยที่เราต้องจ่ายงวดสุดท้ายเป็น 40% ของราคารถแล้วกันนะครับ ก็คือ 836,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์เราต้องเอา 2,090,000 ก็คือราคาของเจ้า A-Class ลบด้วยเงินดาว 522,500 และลบด้วยบอลลูนก้อนสุดท้าย 836,000 บาท เราจะได้ยอดจัดไฟแนนซ์ทั้งหมดอยู่ที่ 731,500 บาทครับ และถ้าสมมุติเราผ่อนทั้งหมดนะครับ 60 งวด อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 6% ต้องขอเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่าการผ่อนแบบบอลลูนเนี่ยดอกเบี้ยเขาจะแพงกว่าปกติครับ ก็ผมสมมุติว่าอยู่ที่ 6% แล้วกันนะครับ แล้วเราผ่อน 60 งวดนั่นก็คือ 5 ปี ดังนั้นเนี่ยเราจะเหลือผ่อน A-Class เนี่ยเดือนละแค่
15,849 บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ผ่อนถูกลงกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ ทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยเป็นเจ้าของรถยุโรปได้ง่ายมากขึ้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการผ่อนแบบบอลลูนถึงเป็นที่นิยมกันมาก ๆ เลยครับ และต่อไปนะครับก็คือเป็นคำถามที่ว่าผ่อนบอลลูนต่างกับปกติยังไง จริง ๆ ก็ใกล้เคียงกันครับ แต่จะต่างตรงที่บอลลูนเนี่ยจะมียอดก้อนสุดท้าย ซึ่งเป็นก้อนใหญ่เลยครับท่านผู้ชม และอัตราดอกเบี้ยแพงกว่า แต่บอลลูนเนี่ยจะทำให้ภาระต่อเดือนเราเนี่ยน้อยลงมากๆเลยครับ แล้วคำถามต่อไปก็คือ เอ๊ะ แล้วผ่อนบอลลูนเนี่ยเหมาะกับใคร ส่วนตัวผมมองว่าการผ่อนบอลลูนเนี่ยเหมาะกับนิติบุคคลครับ ซึ่งเราสามารถนำค่าใช้จ่ายในการผ่อนรถเนี่ยไปลดหย่อนค่าใช้จ่ายบริษัท พูดง่ายๆว่าหักค่าใช้จ่ายรายเดือนครับท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลย แต่ถ้าเป็นผ่อนแบบบุคคลทำได้ไหมก็ทำได้ครับ แต่ผมมองว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะแพงไปนิดนึง ถ้าผ่อนแบบปกติได้ผมว่าผ่อนแบบปกติดีกว่า เพราะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่างกันเยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งครับ คือสำหรับท่านที่คิดว่าจะมีเงินเข้ามาในอนาคตอย่างเช่น เรามีแผนที่กำลังจะขายที่ดิน เราคาดว่าอีก 3-4 ปีเราจะได้เงินก้อนใหญ่ หรือเราแผนว่าเราเล่นหุ้นลงทุนหุ้นหรือกองทุนเราจะได้เงินก้อนโต แบบนี้เนี่ยเราจะผ่อนแบบบอลลูนก็ได้ เพราะเรารู้ว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในอนาคต และสามารถนำเงินก้อนนี้เนี่ยมาปิดก้อนบอลลูนได้ และคำถามถัดไปครับท่านผู้ชม ถ้าถึงกำหนดที่ต้องจ่ายบอลลูนก้อนสุดท้ายซึ่งเป็นก้อนใหญ่แล้วเนี่ยแต่เราไม่มีเงินก้อนหรือหาเงินก้อนไม่ทันจะทำยังไง อันนี้เนี่ยเรามีคำตอบครับ ทางค่ายรถยนต์เนี่ยจะมีทางเลือกให้ท่าน 3 ทางเลือกครับ หรือเรียกว่า 3R 1 ก็คือ R return คือลดครับ เราจะมีส่วนต่างครับท่านผู้ชมเราสามารถเอาส่วนต่างเนี่ยไปดาวคันใหม่ แล้วก็ผ่อนคันใหม่ต่อได้เลย หรือท่านใดไม่ประสงค์จะดาวคันใหม่ ก็สามารถรับส่วนต่าง แล้วก็เอาส่วนต่างเนี้ยกลับไปได้เลย แล้วก็คือลดต่อไปครับท่านผู้ชมต่อกันเลยด้วยทางเลือกที่ 2 ครับ 2 เราเรียกว่า retain R retain ก็คือเราสามารถเอาเงินสดเงินก้อนไปปิดยอดบอลลูนครับ และเราก็จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทันที และ 3 ครับ R Refinance เราสามารถนำยอด 731,500 บาทเนี่ยไป Refinance หรือก็คือผ่อนต่อได้อีก 1 ครั้งครับท่านผู้ชมสามารถผ่อนได้สูงสุดประมาณ 4 ปีครับ แต่ก็จะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยทบกันแล้วเนี่ยบานปลายกันใหญ่โตมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆว่าเราเหมาะกับการผ่อนแบบบอลลูนหรือแบบปกติครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของรถยุโรป แล้วก็ต้องการผ่อนให้ภาระน้อยเนี่ยการผ่อนแบบบอลลูนก็ไม่ใช่ทางเลือกที่แย่นะครับ เราก็สามารถผ่อนแบบบอลลูนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำแบบผ่อนปกติก็จะดีกว่าครับ ครับผมท่านผู้ชมและผมหวังว่าคลิปการผ่อนบอลลูนเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตัดสินใจที่จะซื้อรถว่าจะผ่อนแบบปกติหรือผ่อนแบบบอลลูนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมช่อง CARIAH by Jack ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ